ทุกคนครับจากกรณีที่เป็นการสั่งเด้งผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพท่ามกลางความสงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดวันนี้มีรายงานข่าวที่น่าตกใจจากกระทรวงยุติธรรมนะครับย้ำก่อนนะฮะว่านี่เป็นรายงานข่าวนะครับบอกว่ามันมีการร้องเรียนจากผู้ต้องขังชาวไทย ที่เขาแจ้งเหตุมาว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้เอื้อประโยชน์ ให้กับผู้ต้องขังกลุ่มจีนเทาบางคน โดยพบว่าผู้ต้องขังชาวจีนในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีสิทธิพิเศษหลายอย่างที่เป็น VIP ครับ เช่น มีเครื่องใช้ไฟฟ้า มีไมโครเวฟใช้ มีแอร์ มีกาน้ำ และที่สำคัญครับ มีสาวสวยระดับนางแบบสามารถเข้าเยี่ยมได้เป็นประจำ ซึ่งจริงๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยทางราชทัณฑ์ได้เบาะแสมาแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ไปตรวจสอบทีไรก็พบว่ามีเกลือเป็นหนอนข่าวรั่วตลอด แต่ว่าล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์ครับได้จัดชุดเฉพาะกิจพิเศษเข้าตรวจค้น แล้วก็พบว่าในพื้นที่ที่มีกลุ่มจีนเทาอยู่นั้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นพิเศษให้จริง ๆ จึงได้มีการสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ผู้คุมมากกว่า สิบสี่ คน และตั้งกรรมการสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ